แล้วตอนนี้ที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับมันมันจะมีคนทำงานอยู่ในประมาณประมาณยี่สิบกว่าคนนะฮะ
อืม
ตอนนี้ที่ที่ทำได้คือตอนนี้ล้อมที่เกิดเหตุไว้แล้วก็รอให้นิ่งปั๊บเนี่ยเราจะให้ ยู ดี เข้าเคลียร์แล้วก็จะมีการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลนะครับคงคงเป็นแล้วก็วันนี้ผมกำลังเดินทางไปที่เกิดเหตุครับ
มีคนบาดเจ็บเสียชีวิตกี่คนยังไงทราบไหมฮะ
ประมาณประมาณผมว่าประมาณตอนนี้วันคร่าวๆประมาณยี่สิบครับท่าน
เสียชีวิตเหรอ
ประมาณยี่สิบชีวิตครับเพราะว่าตอนนี้คือยืนยืนยันตัวเลขชัดเจนไม่ได้แต่ว่าเท่าที่เราประเมินว่าคนทำงาน ยี่สิบถึงสามสิบ คนเนี่ยเราหาตัวไม่เจอเลย
โอ้โหแล้วบาดเจ็บอีกเยอะแล้วตอนที่เรื่อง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 คนคนบาดเจ็บว่าไงอ่ะ
เพราะนั้นคิดว่าน่าจะเสียชีวิต ครับ ที่คือที่ที่มันเป็นที่โล่งครับท่านเป็นเป็นทุ่งนา
อืม อืม
เป็นทุ่งนาครับเป็นทุ่งนาคิดว่าคงไม่ถูกต้องไม่ถูกกฎหมายครับแต่ว่า
อันนั้นไม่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 เรื่อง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 ผมผมผมยังไม่โฟกัสเรื่องกฎหมายผมผมโฟกัสเรื่องคนเจ็บก่อน
เราจะต้องรอรายละเอียดครับ ครับผม
คุณต้องช่วยเรื่องพื้นที่เอาคนเจ็บออกมาก่อนใช่ไหมคุณเสียชีวิตเสียแต่ว่าทีนี้เรื่อง
ครับครับ ครับครับ
เรื่องคนเจ็บเรื่องโรงพยาบาลเนี่ยมีมีพื้นที่พอหรือเปล่า ยังไงหรือเปล่า
มีครับมีพอครับมีพอครับครับ
เออคุณคุณ
คือคนเจ็บคนเจ็บ
คุณเน้นเรื่องคนเจ็บก่อนแล้วกันนะครับ
ได้ครับ ได้ครับผมครับผม
นะครับถ้ามีถ้าเกิดมีอะไรต้องการให้ทางสำนักนายกช่วยก็บอกรีบติดต่อมาเลยแล้วกัน
ครับผม ได้ครับ
นะคุณมีเบอร์อยู่แล้วนี่
ครับรับทราบครับ
นะครับนะครับอย่างนี้อันนี้ขอขอขอรายงานด่วนเลยนะครับ
ครับครับได้ครับ
ขอรายงานทุกๆชั่วโมงนะ
ได้ครับผมได้ครับ
ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ได้ครับผมได้ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ